นี่ก็เป็นวันเสาร์ก็เป็นวันเสาร์หยุดเฮาก็มีนัดกับเพื่อนเพื่อนก็อยู่โรงงานเก่านั่นล่ะก็สิไปเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นมองที่ฉันสิไปนี่นะก็สิเริ่มต้นอยู่อีซี่พาซาสองก็สิเป็นทางเขานิคมที่ฉันเฮ็ดงานอยู่นั่นล่ะก็คือนิคมอีเทิร์นซีบอร์ดแต่ว่าก็สิตรงไฟแดงไปทางคลองกำแต่ว่าก่อนอื่นเฮาไปบ้านเขาเฮาก็สิมาหาซื้อตำบักฮอกตำบักหุ่งก็สิซื้อไปกินโฮมกันกินซุ่มกันตามภาษาคนอีสานบ้านเฮานี่ล่ะฉันก็สิสั่งตำบักฮอกตำบักหุ่งมาลากจากจ่ายสองอย่างสามอย่างพุ่นเด้มื้อนี้เฮาก็สิมานำกันอยู่สามคนก็บ่เป็นไผอื่นไกลค่ะก็สิเด้อแกล้งเฮานี่ล่ะก็สิมีอีน้องจุฬามาไวก็ที่เป็นคนขับรถอยู่นี่ล่ะและอีน้องอาลีกินแซ่บมื้อนี้เฮาก็สิมานำกันแค่สามคนค่ะอีกผู้หนึงไปไสวาตีเลขาฉันนั่งกลับบ้านต่างจังหวัดหลังจากได้ตำบักหุ่งแล้วเฮาก็สิมาหาซื้อเครื่องดอกเครื่องดื่มหาซื้อขนมคบคอคบเคี้ยวซื้อน้ำคอกน้ำโคกเพราะว่าหยังวาตีเฮียนเพื่อนที่ฉันสิไปนี่นะเฮียนเขาเจ้าก็มีลูกน้อยก็สิซื้อไปฝากหลานพร้อมจังซี่นะได้ของครบแล้วเฮาก็สิมุ่งตรงสู่ซอยคลองกำซอยหกค่ะหมู่บ้านเขาก็สิฮอดก้อนวัดจอมพ้นจักหน่อยนี่ล่ะก็คือหมู่บ้านใดวะติหมู่บ้านมีสุขสองค่ะก็สิพากันขี่เลี้ยวเข้ามาในซอยจักน้อยหนึ่งเดนี่สู่อีน้องจุฬาอีคนขับรถลูกระนาดมันบ่ผ่อนเด้เพิ่นก็สิคิดว่ารถเพิ่นเป็นวีโก้ยกสูงเนาะลูกระนาดนี่บ่มีว่าชะลอบ่มีผ่อนเด้เหยียบใส่อย่างเดียวโดดโดงโดงอยู่พวกฉันเกือบหัวสาก <laughs> ฮอดแล้วค่ะหมู่บ้านของเพื่อนฉันก็สิซื้อหมู่บ้านมีสุขสองมาฮอดพวกฉันก็ขนของลงรถซอยกันมื้อนี้ก็สิมาแสดงความยินดีกับนางเพราะว่านางก็ซื้อบ้านอยู่นี่ได้ สองสาม เดือนแล้วล่ะแต่ว่ามื้อที่นางขึ้นบ้านใหม่น่ะฉันก็บ่ได้มายากหยังว่าติยากค่าตายตะเมา <laughs> มื้อนี้ก็เลยมีเวลาก็สิมาถือโอกาสแสดงความยินดีนางย้อนหลังมาฮอดกับพากันซอยกันจัดแต่งแบ่งบายหาพระเขาหาน้ำซอยกันเด้ว่ามันหยังดอกสูอันนี้มันก็เป็นเวลาเกือบบ่ายโมงแล้วเนาะพากันหิวว่าซั่น <laughs> แล้วอีกอย่างมื้อคืนพวกฉันมันก็สุกหันษาตั้งแต่ตื่นเช้ามาก็พากันกินหยังบ่ทันได้เนาะสูมาฮอดนี่ก็บ่ได้พากันหิวปานใดเด้แต่ว่าสั่นใส่ซื่อๆค่ะและนี่ก็สิเป็นทฤษฎีของ เอฟ ซี แนะนำฉันมาคันอยากสิให้เซาแห้งก็ต้องถอนน้องผู้ชายเสื้อสีเขียวแฟนอีน้องเพื่อนฉันเนาะนั่งก็ลิ้นให้เอี้ยเลยโบกเค็งๆซัดเข้าไปโบกหนึ่งว้ายกลับมาผงาดอีกครั้งยิงฉันก็เลยสอได้ถามน้องมันเนาะบ้านหลังนี้เขาให้อีหยังแน่น้องมันก็บอกว่าเอื้อยของแถมหลายบ่คักของแถมแต่ว่าสิบรายการขึ้นพุ่นเนาะปูพื้นสนามหญ้าดาบ้านเขาก็ปูให้ค่ะฟรีแอร์ฟรีมิเตอร์ไฟฟรีมิเตอร์น้ำนางบอกว่าที่นางเลือกหมู่บ้านอยู่นี่มันก็ไกลถึงโรงงานนางแล้วก็โรงงานแฟนจังซี่นะเพราะว่าหมู่บ้านมันก็บ่ไกลเนาะสูเลยโรงงาน แอล จี ไปนิดเดียวเองเนาะน้องมันบอกว่าคันจองบ้านนำโครงการนี้นะมีทั้งส่วนลดมีทั้งทองให้พุ่นเด้ฉันกับน้องผู้สัวซุ่มก็สิฮู้จักกันตั้งแต่อยู่โรงงานเก่าแต่ก็ยังติดต่อหากันบ่เคยขาดมีอีหยังก็คุยแล้วก็ปรึกษากันอยู่ตลอดเด้และนี่ผู้เสือสีชมพูหลานน้อยลูกสาวใหญ่เพิ่นน่ะหญิงกินขนมเส้นราดน้ำตำบักแตงป้าตำบักแตงบักเผ็ดเนาะนางกินได้แหมและนี่อีนางสีขาวๆนี่เห็นหลานกินอย่ากินน้ำสูล่าสุดเฮ็ดกินคือหลานแล้วนึง <laughs> ฉันบอกแล้วหญิงฉันน่ะมีหมู่หลายคนหลายกลุ่มหลายโกบางที่อาจสิบ่ได้ไปหากันดูแต่ก็ยังคุยยังติดต่อกันอยู่ตลอดก็ถามข่าวถามข่าวกันบ่เคยขาดเลยเด้มื้อนี้ถามว่ามีน้ำเก๊กฮวยบ่ก็มีอยู่เด้แต่ว่าก็พากันกินบ่หลายดอกเพราะว่ามันเป็นยามมื้อเว้นน่ะหญิงพวกฉันบ่ถนัดกินน้ำเก๊กฮวยใส่แดดมากินยามมื้อคืนตัว <laughs> นางโซเลกันเว้าไปเว้ามาหญิงเอ้ยอีน้องอลีกินแซ่บสนใจบ้านเขาเจ้าบาดนี่ก็พอดีเซลเขาเจ้าก็อยู่ใกล้ๆหันเนาะแล้วอีกอย่างความบังเอิญก็คือก็เป็นเซลที่หูจักกับพวกฉันแตะก่อนหน้านี้ข้าเจ้าก็ใจดีบ่แม่นหยังดอกพวกฉันคอยเขาเจ้าพาไปเบิ่ง <laughs> พอถ้าพวกฉันเสนอเขาเจ้าก็สนองค่ะพานั่งรถไปเบิ่งอย่างดีเด้มาฉันสิมาถือโอกาสรีวิวหมู่บ้านให้เบิ่งบัดนี้หญิงเอ้ยถนนเขาก็กว้างขวางบ่คักที่ตั้งที่เอาแบบละเอียดก็คือโครงการหมู่บ้านมีสุขสองคลองก่ำซอยหกจ้ามาบัดนี้ฉันสิพาเขามาเบิ่งในตัวบ้านอันนี้ก็สิเป็นบ้านตัวอย่างทาวน์เฮาส์ก็สิเป็นคือจังบ้านของหมู่ฉันที่ฉันไปหาวังหันนั่นละอันนี้ก็สิเป็นบริเวณห้องโถงหญิงเอ้ยห้องโถงเขากว้างขวางบ่คักจากนั้นฉันก็สิพามาเบิ่งห้องนอนใหญ่ก็สิติดกับห้องโถงเลยเด้ปาดบ่แม่นใหญ่ธรรมดาได้หญิงห้องนอนเขาบอกใหญ่ <laughs> และนี่อันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำอยู่ในห้องนอนพื้นที่กว้างบ่คักเลยและนี่ไปนั่งเฮ็ดหยังอยู่หั่นก่อ <laughs> พอแต่เฮาเบิ่งห้องนอนใหญ่แล้วตรงข้ามกันมาอีกก็สิเป็นห้องนอนน้อยแต่ก็บ่ได้น้อยเด้หญิงน้อยก็ห้องนอนใหญ่นิดเดียวห้องนอนห้องใดก็สิมีหน้าต่างระบายอากาศทุกห้องเลยเด้แต่ว่าถ้าเอาเตียงเอาตู้ใส่ก็สิเป็นประมาณนี้อุ้ยหญิงเป็นตาอยู่บ่คักอันนี้ขนาดเอาเฟอร์นิเจอร์ใส่หม่องห้องนอนน้อยเด้นี่ก็ยังถือว่ากว้างขวางบ่คักได้ได้สูและนี่สองคนนี่จะเป็นมื่นคักแล่นตีลังกาลงไปนอนเตียงเขาสู่ล่าสุดหัวตำกันดังปูเก็บบ่คัก <laughs> ว้ายผู้ใดเอาซากอีหยังมานอนเกยตื้นอยู่นี่จากนั้นอีน้องจุฬามาไว้มันห้องให้พวกฉันลงมาลงมาพะนะอย่าไปเหยียบบอนเขาตีนเจ้าของดำพะนะ <laughs> และนี่มายืนชมวิวอีหยังเกาะปาดหญิงฉันยัง move on จากห้องนอนใหญ่บ่ได้ก็มันใหญ่บ่คักเลยเนาะสูแล้วเบิ่งหน้าต่างเขาแน่บานบักใหญ่เอาโลดจากนั้นเฮาก็สิมาเบิ่งห้องน้ำอีกห้องนึงห้องน้ำอันนี้ก็สิอยู่ทางหลังก่อนไปฮอดห้องครัวก็สิเป็นเหมือนห้องน้ำเอาไว้รับแขกจังซี่นะเพราะว่ามันบ่ได้อยู่ในห้องนอนห้องน้ำอีกหม่องนี้ก็กว้างขวางพอๆกันกับอยู่ในห้องนอนเลยได้หญิงบอกเลยว่าห้องน้ำมีหม่องอาบน้ำทุกห้องค่ะและอันนี้ถัดมาข้างหลังก็สิเป็นบริเวณห้องครัวเขาเจ้าก็สิเฮ็ดต่อเติมให้แบบนี้เบิดเลยเด้สิ่งซึ่งอิหยังสิเขาเจ้าก็สิมีให้เบิดถังสำรองนงสำรองน้ำมีให้พร้อมเบิดเลยค่ะและนี่เอาเอาเอาจะมันอยู่ซื่อๆบ่เป็นไปจับไม้กวาดกวาดให้เพิ่นอิหยังก่อ <laughs> หลังจากเยี่ยมชมบ้านแล้วเซลเขาเจ้าก็บ่แล้วเด้เขาเจ้าก็แล่นไปเอาโบชัวมาให้เซลก็บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอกค่ะก็เป็นหนูบีน้องบีบอกเลยว่าโครงการหมู่บ้านมีสุขสองนี่นะว้ายเซลนี่นะฮักบ่คักเลยค่ะโครงการหมู่บ้านมีสุขสองนี่เขาก็สิมีทั้งบ้านเดี่ยวหลังใหญ่แล้วก็ทาวน์เฮาส์ที่ฉันมานี่ล่ะทาวน์เฮาส์นี่บอกเลยว่ากว้างบ่คักยี่สิบห้าจุดสองตารางวาพุ่นเด้ได้สองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งหม่องจอดรถแล้วก็หนึ่งห้องครัวพร้อมค่ะฉันก็ถามน้องมันเนาะเมยอีหล่าผ่อนเดือนเท่าใดนางบอกว่า หกพัน กว่าหนึ่งหญิงอุ้ยราคาจับต้องได้ราคาเงินผ่อนน่ะเวลาประมาณเกือบบ่ายสามพวกฉันก็ได้ขอตัวกลับอันนี้ก็คือเพจเมนูบ้านเพื่อใครสนใจค่ะ